สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ ซึ่งกยทได้มีการพบปะธุรกิจยางในงาน เอ็ม อาร์ อี Dinner สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดและก็ทิศทางการขับเคลื่อนของยาง อี ยู ดี อาร์ สู่ความยั่งยืนนั่นเองค่ะ กยทนะคะ นำโดยดอกเตอร์เพิกนะคะ ประธานกรรมการกยทและก็นายสุทัศน์รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยได้มีการเข้าร่วมงานนี้นะคะ อยู่ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ เพื่อพบปะผู้ประกอบการ และก็นายกสมาคมยางพาราก็อย่างเช่น สมาคมถุงมือยางมาเลเซียนะคะ สมาคมยางอินโดนีเซีย สมาคมยางกัมพูชา สมาคมยางสินเต่า สมาคมยางพาราไทยและผู้ประกอบการเทรดเดอร์จากสิงคโปร์ จีน สหภาพยุโรปเป็นต้นนะคะ ซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นในประเด็นของกฎระเบียบของ อี ยู ดี อาร์ ทั้งการกำหนดราคาและแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของ อี ยู ดี อาร์ ค่ะ โดยมุ่งเน้นสู่ความยั่งยืนของยางพาราธรรมชาติทั้งระบบนะคะ อย่างไรก็ตามในฐานะไทยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก ไทยยังคงเป็นประเทศที่ได้รับความเชื่อมั่นนะคะ จากผู้ซื้อและก็ผู้ประกอบการในการเดินหน้าเตรียมความพร้อมกฎระเบียบต่างๆด้วย ที่มุ่งเน้นนะคะ การไม่ตัดไม้ทำลายป่า พร้อมด้วยการรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมเชื่อมั่นในความร่วมมือกับรัฐบาลมาเลเซีย โดย เอ็ม อาร์ บี นะคะ แล้วก็การยางแห่งประเทศไทยจะยิ่งเพิ่มความเข้มแข็งและเชื่อมั่นต่อการพัฒนายางธรรมชาติ ต่อห่วงโซ่อุปทานของยางพาราให้เกิดมาตรฐาน ซึ่งจะนำไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนของธุรกิจและอุตสาหกรรมยางพาราในอนาคตด้วยค่ะ และนี่ก็คือเป็นการพบปะสำหรับนักธุรกิจทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ เกี่ยวกับยางพาราเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราอยู่ดีกินดี รักษาความยั่งยืนไว้นะคะ